สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewave Tarpar กันอีกแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะคะกับ map Lucky Block Battleground กันอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็เราจะมาทำ challenge challenge หนึ่งนะอันนี้ฉันคิดเองไม่รู้ว่ามีมาก่อนหรือเปล่าก็คือ เอาชีวิตรอดอ่าโดยใช้กล่องเอ่อ Galaxy Box แค่ อ่ากล่องเดียวนะคะ มาดูกันว่าเราจะเอาตัวรอดได้นานแค่ไหน โอเค ไปดูกันเลย
One, two, three. There's a zombie on your lawn. There's a zombie.
โอเค มา แล้วก็มา อุ้ย ใครยิงไฟมาเมื่อกี้ แล้วก็มาเปิดกันเลยนะคะ เออ อุ๊ย ถือว่ารอบนี้ได้ของดีอยู่นะคะ ได้หน้าไม้มา <laughs> ได้หน้าไม้กับปืนนะที่มันสามารถล็อกเป้าได้ เดี๋ยวเจ๊ลองใช้ให้ดู นั่นไง ยิงเลย มันเป็นปืนที่ล็อกเป้าได้นะคะ และไอ้ธนูนี้มันยิงปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบตัวเศษเสี้ยวเล็กๆ ใช่ไหม เราต้องล็อกเป้า เฮ้ย นี่แน่ เป็นยังไงล่ะ เจอพลังแห่งการแบบ ยิง อาร์ พี จี โดยแบบไฮเทคขึ้นมานิดนึงก็คือจะมีการล็อกเป้านะคะ ยังไม่ได้ใช้หน้าไม้ใส่คนเลยอ่ะ ขอลองใช้หน้าไม้หน่อยเซ่ นู่นนู่นนู่นคนนู้นคนนู้น ไอ้มันหลบได้ เฮ้ยหยุด โดนไดโนเสาร์ เฮ้ยหยุด นี่นะอุ้ยไม่โดนอ่ะ เออ เจ๊จะตายตอนนี้ไม่ได้ โอ๊ย ใครยิงมา ใครยิงมา เราเจอวิชาล็อกเป้าของเจ้ นี่นี่นี่คนนิ่งๆ คนนิ่งๆ ยิงเลย ตูมอ้าไม่โดน มันโดน ไม่โดน โอ้โห มันลุมฉันจะตายแล้ว จะตายแล้ว ว้าย ลงล่างก่อน ขอไปฮิวเลือดก่อนแป๊บนึง <laughs> คือแบบมันยากมากนะทุกคน ดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เย้โอ้ย ไม่โดนอ่ะ ยิงใส่ โอ้ย โดน โดนแล้ว คุณเบคอนโดนยิงไปหนึ่ง อี เอ แล้วค่ะ จังหวะนี้ถึงกลายเป็นกองสีแดงๆอยู่ตรงนั้น เน่ คนนั้นไม่เก่ง คนเมื่อกี้ไปไหนละ วิ่งไปไหนละ โน่นโน่นโน่น เดี๋ยวเราจะเล็งเป้าเขา เล็งเป้า ตูดตูด อ้าว เล็งเป้าสิ อือหือ ไปเล็งคนนู้นซะงั้น อ่ะ ยิงเลยก็ได้ อึ้ม มาไม่โดน <laughs> ไม่โดนอ่ะ หยุดนะ จะยิงแก อุ้ย โดน โอ้ย มันมาแล้ว อ้า ยิงห้าว ไม่ จริง จริงแก มัน มันรู้ทัน หยุด เออ นั่นแหละ สมน้ำหน้า โดนลูกไฟ โอ้ โอ้โห นี่แกกล้ายิงใส่ฉันเหรอ ล็อกเป้าแล้วก็ยิง อืม นั่นไง อุ๊ย ไม่โดน มันโดนอันนั้นน่ะ โดนกล่องอ่ะ เราจะไม่หยิบกล่องนะคะ เพราะว่าเราเอาชีวิตรอด เย้ โดยใช้แค่กล่องเดียว เอออ้า ยิงมัน ยิงมัน เออ นั่นแหละ เอาทำไมมันไม่ตาย อ๋อ ตายแล้ว ตกใจนึกว่ามันไม่ตาย คุณผู้หญิง แกคิดว่าแกสวยกว่าฉันนี่เหรอ ยิงเลย <laughs> แกไม่มีสิทธิ์ โอ้โห ถ้วยกันน้ำชา อุ๊ยอุ๊ย แกไม่มีสิทธิ์ โอ้ โอ้ไม่นะ ไอ้นั่นมาแล้ว ไม่นะ ล็อกเป้า อ้าว มันจะมาแล้วอ้าว มันไม่ยิงอ่ะ จ้า อ้าวยิงไม่ทัน อ่ะ มานะทุกคน ฉันขอแก้มือ เอาอีกกล่องหนึ่งแล้วกัน มา แมบ อือหือ ได้ของดีละคราวนี้แกตายแน่นอน ดาบสีแดง ไปเลยยานอวกาศ ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศไม่ใช่ ไปไปไป แกอยู่ไหนไอ้คนเมื่อกี้ แกต้องเจอวิชาดาบแดง ไหน โน่นไงมันไล่ฆ่าคนอื่นอยู่ตรงโน้น คิดว่าดาบแกเท่นักล่ะ สู้ดาบสวยของฉันได้ไหมล่ะ นี่ไงจุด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 อะไรก็จะจุดอ่ะอ้าสลายไปซะ ถามมากนักนะแกนะเตรียมตัวตาย เฮ้ยหยุดนะ สั่งให้แกหยุด หยุด อุ๊ยอุ๊ย เออเราจะยังไม่ใช้นะคะ ว่าเราจะเอาชีวิตรอดด้วยกล่องเดียว ไปเลย เอ้ย ไอ้ แกไม่มีสิทธิ์หรอก แกไม่มีสิทธิ์ โอ้ my god ตกตายอีกแล้ว เออ ไหนๆมันก็จะจบคลิปแล้วขอใช้หน่อยละกัน แวบ ไหนได้ดาบอะไรบ้าง <gasps> ทุกคนดูนี้สิเราได้สิ่งเดิมมาด้วยอ่ะ เออ อ่า ใช้อะไรดีนะ ใช้นกเอี้ยงละกัน ใช้นกเอี้ยงนะ แล้วก็ดาบ เออไม่ใช่กระทาวิเศษ โอเค แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะทุกคน Oh my god ต้องกินน้ำยานี้ก่อนเพื่อให้ตัวเล็กแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น เราก็เริ่มหากันเลยนะ อยู่ไหนนะ แก้แค้นแก ขอฆ่าคนสักคนหน่อยก่อนปิดคลิป ใครก็ได้ อุ๊ยนั่นไง นั่นไง เราจะฆ่าเขานะคะ ในข้อหาที่แบบเขาทำเป็นเก่งมากเกินไป แกต้องตายเดี๋ยวนี้ด้วย อุ๊ย มันโดดลงอ่ะ โอ้ อะไรของแก <laughs> คนโดนหมดแล้ว ตายหมดแล้ว โอ้โห เป็นอะไร เป็นอะไร ชิวนี่แน่ เจอพลังแห่งดาบแดงหน่อย <laughs> โอ้ my gosh อุ๊ยตายซะฮ่าโอ้ใครตาย ไม่มีใครตายนกเอี้ยงช่วยด้วย โอ้ยมันมาแล้ว ฮ่าฮ่าพันปีเว้ย เร็วไปพันปีไปดีกว่า กลับบ้านกลับบ้าน ตืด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  สมน้ำหน้า ตายไปสิ เราชนะแล้วทุกคนเราชนะไอ้หมอนั่นแล้ว ไปดีกว่า แล้วทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ดิฉันก็ต้องแบบขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย